วันวันวันคือวันเขาไหม
ครับ
เออพุ่นเหรอ
เดี๋ยวท้องจะระเบิด
เดี๋ยวตัวไหนอ้าปากแล้วปลาเล็กอะไรเข้าปากมัน
เข้าปากไปเลย อย่าไปเทเข้าปากเนี่ยผู้ว่านเอาคือว่านเขาไหม พุ่นน่ะ
แตกแล้ว
ว่านคือว่านเขาเลย
ตัวไก่ปลาบึก
ปลานี่ก็มีต้น
แต่ว่าต้องไปล้างมือไหม
ปลาบึกอยู่ไกลเลย
นี่ปลานี่ อยู่อยู่หนองนี่บู๊
อันนี้ปลาปลาในน้ำในในในถ้ำนี่
ใช่ปลาปลาตาสีแดงอ่ะ
ปลาในถ้ำนี่ ปลาเป็นเจ็ดนี่ปลาปลาสูตรใหญ่นี่
โอ้ปลาบึกเยอะเลย
ปูปูปูโอ้ปลาสูตรใหญ่ปูมึงดิตัวกลมๆไหม
ไอ้ตะเพียนเนี่ย
เออตะเพียนใหญ่
ม่อนกินม่อนอยู่หุ่น
ก็นี่นี่ปลาเนี่ยจอดปลาจอดนะ
โอ้ยมัน มันมาแล้วบ่นี่ ตกใจกันนะ
ใช่
กึบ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 
แต่ปลาดุกเข้าไปซะเนาะ
โอ้
เอาไปสอบมาได้นะสะใจดี
ทอดไป
สอบจังพอดี
สามสามร้อยเก้าสิบ
อืม ไป
โอ้ย
ตะเพียนเยอะนะดูดูมันกัดแล้วนะ
วันนั้นบ่ได้กินเลยม่อนอยู่นอก
เอาทำนี่ก็พอ นาทีเดียวก็พอแล้วโอ้หลายเลย